จากศิลปะ การแสดงของเรา เรายังสู้ต่อครับ ถึงจะท้อแต่เราก็ไม่ถอยครับ <laughs>
รอยยิ้มนักสู้
อ่าเสกโลโซ
ไม่ใช่หน้าเพิ่งกันเหนื่อยก็พักผ่อนครับ
ตอนนี้แหละครับเรายังสู้ต่อครับ
จะไปซื้อครับ ข้าว
เอานะครับ นี่นะครับ เรายังสู้ต่อนะครับ ถึงผลงานของเราจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังดำเนินการต่อไปครับผม เรายังดำเนินการต่อไปครับ นี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ ถึงจะท้อแต่ไม่เคยถอยครับ เรายังคงสู้ต่อ